สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เดินทางกันต่อครับณบนยอดเขาตะเคียนที่นั่นอุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ทว่าก็ไม่ค่อยจะมีใครกล้าขึ้นไปตัดเพราะที่ผ่านมาคนแล้วคนเล่าที่ได้เดินเข้าป่าไปแล้วก็ไม่พากันกลับออกมาอีกเลย หากว่าเป็นป่าทั่วไปก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่จะมีใครบ้างที่รู้ว่าภายในผืนป่าแห่งนั้นมันไม่ได้มีแค่สัตว์ร้ายตามธรรมชาติอย่างที่ควรจะเป็นแต่ที่นั่นมันมีเสือปีศาจที่เกิดมาจากความหลงผิดของใครบางคน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ภายในหุบเขาลึกใกล้กับผืนป่าเขาตะเคียนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ต่างมีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำและพลังงานบางอย่างที่ไม่ควรลบหลู่ล่วงเกินแล้วหนึ่งในผู้ที่รู้เรื่องนั้นดีที่สุดก็คือพรานยอดชายแก่ผู้ที่เคยเป็นหัวหน้าพรานแห่งหมู่บ้าน ถ้าคืนไหนได้ยินเสียงคำรามของมันล่ะก็อย่าแม้แต่จะลุกขึ้นไปเปิดประตูเพราะนั่นมันไม่ใช่เสียงเสือธรรมดา และสิ่งที่พรานยอดว่าก็ไม่ใช่แค่เพียงตำนานก็เนื่องด้วยเพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาได้มีพรานในหมู่บ้านกว่า3คนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยส่วนผู้ที่รอดกลับมาได้พากันออกมาจากป่าก็พูดในลักษณะคล้ายกันว่าในป่ามีเสืออยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ธรรมดามันฉลาดมันรู้จักหลอกล่อและมันไม่กลัวไฟไม่กลัวปืนโดยเหยื่อรายสุดท้ายที่หายตัวไปก็คือลูกชายของพี่เชิดพรานหนุ่มวัย27 ปีที่ได้ออกไปพร้อมกับหมาอีก2ตัวหายไปทั้งคนทั้งหมาเหลือเพียงแค่ปลอกคอเปื้อนเลือดทิ้งไว้กลางป่าทึบ ท่ามกลางบรรยากาศความกลัวของเหล่าชาวบ้านปรากฏร่างชายหนุ่มคนหนึ่งเขาได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านเขาคือคงลูกศิษย์ของพรานยอดเด็กหนุ่มผู้ที่เคยร่ำเรียนทั้งการตามรอยสัตว์และคาถาอาคมจากอาจารย์พรานยอดหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดบอกแล้ว ถ้าอาจารย์ไม่ไปผมไปเองครับคงว่าเจ้าเสือนั้นผมจะจบมันเองพรานยอดพยักหน้า ในคืนก่อนออกเดินทางพรานยอดได้ยื่นตลับเงินที่มีเขี้ยวเสืออยู่ภายในให้คงพร้อมกับได้เอ่ยเล่าความจริงบางอย่างที่เก็บงำไว้กับตัวเองมาเนิ่นนานหลายปี คงเอ้ยเจ้าเสือตัวนั้นมันเคยเป็นหนึ่งในศิษย์ของอาจารย์ที่อาจารย์ได้สอนมนต์ให้แปลงกายเป็นเสือได้เดิมทีก็ไว้ให้ช่วยเป็นเรี่ยวเป็นแรงปกป้องหมู่บ้านแต่เจ้าล่าศิษย์คนนั้นได้ใช้มนต์ผิดทางมันจึงได้กลายเป็นสัตว์ปีศาจมันกลายไปเป็นวิญญาณอาฆาตที่ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้เมื่อมันได้ลิ้มชิมเนื้อมนุษย์คงได้ฟังคำอาจารย์บอกมาพยักหน้ารับทราบ ครับอาจารย์ไว้ให้เป็นหน้าที่ของผมครับ ล่วงผ่านไปได้2 คืนที่คงได้เดินลึกเข้าป่าไปพอค่ำไหนก็นอนนั่นโดยปักหลักนอนอยู่บนต้นไม้จนคืนที่3ณใต้ต้นไม้ที่ผูกเปลนอนคงได้ยินเสียงพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ได้ศัพท์สิ่งที่ว่าดังมาจากใต้ต้นไม้แต่มองลงไปก็ไม่เจอใคร ในที่แรกเมื่อมองลงไปเสียงก็เงียบกริบครั้นพอจะหลับตานอนต่อเสียงก็ดังขึ้นคงจึงตั้งจิตแน่วมองลงไปอีกทีจึงได้เห็นว่าใต้ไม้ที่ผูกเปลนอนอยู่นั้นปรากฏดวงตาสีแดงหลายคู่ค่อยๆพากันโผล่พ้นโคนไม้จ้องมองมายังตนคราวนี้เองเสียงพูดฟังรู้เรื่องจับใจความได้ว่าให้รีบกลับไปเสียหากไม่แน่จริงเพราะเลยจากนี้ไปจะเข้าเขตอันตรายแล้วไม่อาจหวนกลับคืนได้คงตั้งจิตรับตอบกลับในความหวังดีและแผ่เมตตาให้ไปนั่นเองเหล่าวิญญาณไพรจึงได้หายไปทว่าต่อมายังไม่ทันจะหลับลงได้อีกรอบพลันสายลมพัดอู้มาเปลที่นอนแกว่งไกวไปมาตามแรงลมคงตั้งจิตนิ่งเอ่ยถามบอกไปใครกันมารบกวนข้า เงียบลมหยุดนิ่งป่าก็เงียบกริบคงคิดผีก็ไปแล้วนี้แล้วอะไรอีกล่ะคิดไม่ทันจบดีเสียงหนึ่งดังมา เจ้าหนุ่มเจ้าจึงหาญกล้านักที่กล้าขึ้นมาที่นี่หวังว่าเจ้าจะมีดีนะเพราะข้าเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่ป่าในอาณาบริเวณที่ข้าได้ดูแลอยู่มีปีศาจร้ายตบะมันแก่กล้ากว่าข้าข้าเพียงแวะอยากจะมาบอกให้ได้ทราบว่าเจ้าจะสามารถพิชิตปีศาจร้ายนี้ได้จุดตายมันอยู่ที่หน้าผากที่พลังอำนาจมันมากจนข้าไม่สามารถจัดการได้ก็ด้วยเพราะว่ามันได้กินพระธุดงค์ไปรูปหนึ่งก่อนหน้านั้นข้าก็ได้บอกเตือนท่านแล้วเช่นมาบอกกับเจ้าทว่าท่านไม่ฟังท่านบอกว่าให้เป็นเรื่องของกรรมหวังว่าที่ข้ามาบอกเจ้านี้จะมีประโยชน์นะคงนิ่งฟังและรับทราบได้ว่านี่คือท่านเจ้าป่ามาบอกเตือนแล้วก็ยังบอกจุดอ่อนให้ได้รับรู้ด้วยขอบคุณท่านมากผมจะจำไว้ครับบรรยากาศป่าคืนกลับสู่สภาพเดิมมีลมเย็นโชยไหวเสียงรีดริ่งเรไรระงมต่อผมนอนคิดถึงจุดอ่อนที่ได้รับทราบและคิดว่าจะเข้าถึงได้อย่างไร ช่วงบ่ายคล้อยใกล้เย็นย่ำของอีกวันเขาก็ได้เดินทางไปถึงยอดเขาตะเคียนสถานที่ซึ่งในขณะเวลานี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาพอไปถึงได้คงรับรู้ได้ในแรงกดดันของบรรยากาศที่ไม่ดีเลือกไม้ใหญ่ได้ต้นหนึ่งก็ปักหลักพักใต้ต้นไม้นั้นก่อไฟกองใหญ่ไว้หลังพิงไม้ใหญ่มองออกสู่เบื้องหน้าพลางว่าคาถาสร้างเขตป้องกันและเมื่อฟ้ามืดลงผ่านล่วงเวลาไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีบ้างแววยินเสียงสัตว์เสียงนกระวังไพรเสียงเก้งร้องดังมาแต่ไกลคงนั่งนิ่งจับตาคอยสังเกตสิ่งรอบกายท่ามกลางความมืดแล้วไม่นานต่อมา <laughs> คงตื่นตัวเต็มที่เตรียมพร้อมรับศึก เจ้าศิษย์พรานยอดจะมาฆ่าข้าหรือเสียงว่าวดังมาขณะเจ้าของเสียงก้าวออกมาจากราวป่าเบื้องหน้าเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่โตตาแดงกร้าวราวถ่านไฟคงไม่ได้ตอบอะไรยืนจังก้าบริกรรมคาถา เจ้าเสือผีเอ่ยต่อว่า หากมีดีก็ดีจะได้เพิ่มพลังให้แก่ข้าเนื้อมนุษย์นี่มันช่างอร่อยข้ามาที่นี่เพื่อปลดปล่อยเจ้าสิ้นเสียงคงพูดบอกไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ้าเสือปีศาจกระโจนเข้าหาคงเตะฟืนในกองไฟออกต้อนรับพลางโดดเลี่ยงหลบเสือผีร้ายพลาดเป้าซัดเข้าต้นไม้แบบเต็มๆไม่รอช้าคงซัดมีดพกยาวเข้าใส่ทว่าไม่เข้าเจ้าเสือร้ายตะปบเข้าไหล่จนกระเด็นเสือผีร้ายหันมองจ้องกระโจนตามและเสี้ยววินาทีเป็นวินาทีตายนั้นคมเคว้งมีดหมอที่ผูกเขี้ยวเสือไว้ที่ด้ามว่าอาคมคาถากำกับเสร็จสิ้นแล้วเข้าใส่สวนออกไปเป้าหมายคือกลางหน้าผากมันจังหวะที่พุ่งเข้าชาร์จบุกนั่นเองมีดปักเข้ากลางหน้าผากพอดี เจ้าเสือผีร้ายผงะบังเกิดแสงเจิดจ้ากลางหน้าผากก่อนที่ร่างมันจะล้มลงนอนดิ้นทุรนทุรายไม่รอช้าคมลุกขึ้นนั่งแล้วเร่งว่าคาถาปลดปล่อยให้มันไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่คือลาจากโลกนี้สู่ภพภูมินรก มันร้องลั่นคำรามออกมาเป็นครั้งสุดท้ายเสียงคำรามลั่นนั้นได้ยินก้องกังวานไปทั้งราวไพรในค่ำคืนนั้น และค่ำคืนต่อมาก็ไม่มีใครได้ยินเสียงคำรามที่ชวนให้หลอนอีกเลย พรานคงเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยสภาพสะบักสะบอมมีบาดแผลก็เนื่องด้วยว่าเดินทางหลายวันกว่าจะถึง มนต์ดำไม่ใช่เรื่องผิดหากคิดใช้เพื่อปกป้องและจะว่าไปมนต์ใดๆก็ตามถ้าปราศจากความเมตตามันก็ไม่ต่างอะไรกับคำสาป พลังที่ไม่มีเมตตาคืออำนาจที่ไร้ค่าสิ่งที่ควรจะกลัวไม่ใช่มนต์ดำแต่คือจิตใจของผู้ที่ใช้มันต่างหาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟัง แล้วก็เช่นเดิมขอให้ทุกท่านร่ำรวยอุดมสมบูรณ์สมหวังดังตั้งใจทุกประการในทางที่ถูกที่ชอบอุดมด้วยสติปัญญาในการดำรงชีวิต เป็นที่รักของคนที่เรารักและรักเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ